นั่นคือเขาช้างไอ้หมอกยังมีเลยเป็นเขาช้าง นะ เขาช้างยังมีหมอกอยู่เลยฮะด้านบนเขาโน่น ฝนตกเพิ่งมีแดดออกนะ โอ้ลูกนี้หัวช้างหัวด้านนี้ นะใครจะเห็นนี่คือหัวช้าง หัวเข้า แล้วลำตัวตรงโน้นพาดไป ตรงนั้นจะมีถ้ำพุงช้างอยู่ทาก่อน ทาสีเก็บสีใส่เสร็จปั๊บเดี๋ยวก็ปูพรม วันนี้น่าจะถ้าทำน่าจะได้ทาสีอย่างเดียวไม่เคลื่อนที่นะฮะเข้าห้องน้ำมาแล้วตอนนี้ก็คือเนี่ยเคลียร์ของในรถดับไปไว้ข้างหน้า สองด้าน อืม โอ้โหสีคือ สีเป็นโอ๊กแดงจริงด้วยครับผม ก็ อาจจะ ทาสองรอบ หลักๆทาไม้ก็ไม่ต้องรื้อสองรอบ แต่อยากให้เข้มกว่านี้นะมันออกเกมแดงก็จริงแต่มันทอดมีผลไม้ มีน้ำแข็งใสมียำมีไก่ย่าง ฟินฟินเลย อย่างจุกอย่างจุกเล่นมาแวะมาแวะได้นะครับที่นี่ หนังน้อยอาหาร